ระดับน้ำนะครับ ของเยอรมันนะครับ เป็นทรงตัว R นะครับ อันนี้พรีวิวเฉยๆนะครับ ซื้อมาใช้ <laughs> แต่ระดับ ในสวนนะครับ ไว้ตอนทำงานช่างนะครับ อันนี้ยาว 2 ฟุตนะครับ ประมาณ24 นิ้วนะครับ รีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ มันไม่มีอะไรระดับน้ำก็ น่าจะรู้วิธีใช้กันนะครับ อันนี้ เขาบอกว่า ดีไซน์มาให้ จับถนัดมืออะไรอย่างนี้นะครับ เป็นตัว R นะครับ ก็แข็งแรงด้วยนะครับ ก็นี่ก็ กว้างเท่านี้เลยนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ โค้งข้างในเป็นตัว R นะครับ ก็ดูง่ายนะครับ เนี่ยดูอย่างนี้ก็ได้ ดูอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ทนการตกด้วยครับ